สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์พระที่อยู่ในยุคกลางนะครับ เนื้อพระจะแก่ปูนนะครับ ก็คือปูนอันนี้ก็เป็นปูนส่วนหนึ่งนะครับของปูนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็พวกปูนเปลือกหอยนะครับเขาก็มาผสมคลุกเคล้ากันนะครับ แต่จะเป็นเนื้อที่ แก่ปูนจะมีความแก่งของเนื้อองค์พระค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็พระเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ จะมีความเหี่ยวย่นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็เหี่ยวย่น ทั้งองค์เลยนะครับ การยุบตัวของพื้นผิวขององค์พระนะครับ ถ้าเรามองให้ดีนะครับ จะเห็นเลยนะครับ ทุกพื้นที่ขององค์พระนะครับ มีการ เหี่ยวย่น ทั้งหมดนะครับ การยุบตัว ผมจะถ่ายรูปให้เห็น ทุกๆมิตินะครับ ของพื้นที่ขององค์พระเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับ ก็เคยผ่านการล้างมาค่อนข้างจะ พอสมควรนะครับ ผ่านการล้างมานะครับ แล้วพระก่อนหน้าที่จะมีการล้างนะครับ ก็เป็นพระใช้ แล้วก็พระองค์นี้น่าจะเคยผ่านการ ทาด้วยลักมาก่อนนะครับ เพื่อรักษาสภาพผิวของเนื้อพระไว้นะครับ พระก็ เราจะเห็นเลยนะครับ จุดปลายเข็มเนี่ยจะเต็มทุกพื้นที่ขององค์พระนะครับ จะเต็มทุกพื้นที่ขององค์พระเลยนะครับ แล้วก็ มวลสารนะครับที่เป็นก้อนนะครับ พวก ก้อน เม็ด ของพุทธคุณนะครับ จะเป็นก้อนๆนะครับ บางก้อนเนี่ยเราจะเห็นทั้งด้านข้างนะครับ แต่ถ้าบางก้อนที่โผล่มาบนพื้นผิวขององค์พระเราก็จะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ เราเห็นละสี่ก้อนใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะซูมให้เห็น นะครับ จะเป็นก้อนสีขาวๆเหลืองๆนะครับ ครีมๆนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ ผ่านการกดนะครับ ด้วยวัตถุที่เป็นไม้นะครับด้านหลังก็เป็นริ้วๆนะครับ ด้านหน้านะครับ พระที่ผ่านการเคลือบลักมาก่อนเนี่ยก็จะมีการ แตกลายนะครับ แตกลานของเนื้อผิวขององค์พระนะครับจะเห็นได้ชัดเจน นะครับอันนี้ด้านหลังเห็นไหมครับการกด จะเป็นริ้วๆเลยนะครับเป็นริ้วๆเส้นๆด้านหลังของการกดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังจะ กดจะเห็นเป็น ริ้วๆเส้นๆเลยนะครับ ทั่วไปขององค์พระนะครับแล้วม้วนซุ้มครอบแก้วก็จะมีการมุดตัวเห็นไหมครับ มุดม้วนเข้าไปด้านในนะครับ เกิดจากการยุบตัวนะครับพื้นที่ด้านนอกซุ้มครอบแก้วเนี่ยจะสูงกว่าพื้นด้านในนะครับ พอเกิดการยุบตัวมันก็จะม้วนเข้าไปนะครับ พื้นผิวขององค์พระนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับมันจะคล้ายๆกับผิวกำแพง ผิวอิฐ กำแพงวัดผิวอิฐนะครับแม้แต่พื้นผิวของพื้นถนนนะครับ ก็เหมือนจะมีคราบ มาติดนะครับคล้ายๆกับลาลาลักอะไรอย่างนั้นนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นรายละเอียดที่ทำให้เรา อา พอเราเห็นผิวปุ๊บมันทำให้เรามีความสนใจจะดูรายละเอียดอย่างอื่นต่อไปนะครับว่าหนึ่ง ผิว มีการยุบตัวไหมมีความเหี่ยวไหมเหี่ยวย่นไหมในส่วนสูง นะครับ มี ความมันเงาไหมครับ มันมันมันจะบ่งบอกหลายๆอย่างนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วจะม้วนไหม นะครับ จะทำให้เราติดตามดูหลายๆอย่างมวลสารมีอะไรบ้างนะครับ น้ำ น้ำมันที่ อย่างมีน้ำมันตังอิ้วไหมหรือจะเป็นน้ำว่านหรืออะไรที่ใช้ในการประสานเนื้อผิวพระนะครับ มันก็จะเป็นการต่อจิ๊กซอว์ในการดูรายละเอียดมาเรื่อยๆนะครับ พิมพ์เข้าไหมอะไรเงี้ยครับเป็นพิมพ์ที่เขานิยมกันไหมนะครับ ก็ มันจะเริ่มจากหลายๆอย่างนะครับของการดูพระสมเด็จเอามาประกอบกันนะครับ ในองค์นี้เท่าที่ผมส่องดูรายละเอียดนะครับ ผงพุทธคุณเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีทั้งหยาบนะครับแล้วก็ละเอียด จะเห็น โดยทั่วไปทั่วองค์เลยนะครับ ถ้าอย่างละเอียดเนี่ยเราใช้กล้องที่มีกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนกว่านี้ นะครับแต่เดี๋ยวผมก็มีลงกล้อง พันเอ็กซ์ ให้นะครับเดี๋ยวก็เพื่อนๆลองดูนะครับ แล้วก็เกสรของดอกบัวเนี่ยผมจะเห็นเต็ม ทั่ว ทั้งองค์เลยนะครับ เกสรของดอกบัวเนี่ยนะครับเวลาแห้งแล้วเนี่ยเขาจะแข็ง แข็งนะครับ พอแข็งแล้วเนี่ยถ้าเกิดการยุบตัวเนี่ย มันมีการยุบตัวที่ค่อนข้างสูงเนี่ยไอเกสรเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาจากเนื้อผิวองค์พระก็จะทำให้เป็นจุดอ่า เป็นจุดเป็นรูเป็นร่องนะครับอ่าแต่ถ้าบางจุดนั้นไม่ได้หลุดร่อนเราก็จะเห็นเลยนะครับมี ความแห้งของผิวนะครับของเกสรเนี่ยสีน้ำตาลเข้มนะครับเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับการยุบตัวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเม็ดมวลสารเป็นก้อนเนี่ยรอบๆเม็ดเนี่ยมันจะเกิดช่องว่าง นะครับเนื้อผิวพระ มันจะหดตัว จะทำให้ก้อนๆเม็ดๆเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับแล้วจะเกิดช่องว่างระหว่างรอบของเม็ดมวลสารนะครับ ซึ่งถ้ามันเกิดช่องว่างมากๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เม็ดมวลสารเนี่ย หลุดออกมาได้นะครับ อ่า เนี่ยแหละครับ ผิวผิวพระจะดูง่ายนะครับดูมีอายุนะครับเก่าแตกเป็นเส้นๆเป็นเส้นๆนะครับ อ่า อ่าใหญ่เล็ก ในมันจะปะปนกัน เต็มพื้นที่ฮะ แตกใหญ่แตกเล็กมันจะปะปนกันอยู่ในเนื้อที่เดียวกันนะครับมันจะไม่แบบว่าแตกเป็นเส้นใหญ่ๆ นะครับ พวกนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ ตรงไหนที่มีอ่ามีเป็นรูเป็นช่องนะครับ ที่มีส่วนลึกนะครับอ่า คราบนะครับก็ยัง ฝังอยู่ด้านในนะครับ คือพระองค์นี้ต้องยอมรับอยู่อย่างนะครับเป็นพระที่ผ่านการล้างมา พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ไม่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ กับผิวพระมากนะครับ ก็ล้างล้างในส่วนที่น่าจะเป็น คราบสกปรก คราบฝุ่นนะครับออกไปบางส่วนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆคราวนี้เรา มาดู รายละเอียดของ ผิวพรรณวรรณะขององค์พระ นะครับ แนวที่ว่ามีความขยายของเลนส์นะครับ พันเอ็กซ์นะครับผมจะไม่เจาะลึกลงไปมากนะครับให้เห็นผิวชัดๆนิดนึงนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ครับ อันนี้ก็เป็นกล้องสองเลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของอาองค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น หกสิบ เอ็กซ์ นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟสองดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู หกสิบ เอ็กซ์ ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู สามสิบ เอ็กซ์ ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง พันเอ็กซ์ นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพอ่าไม่อ่า เขาเรียกอะไรไม่ไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของอ่าเนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ พันเอ็กซ์ นะครับก็จะ ใช้ ยู เอส บี ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียงหนึ่งหยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ สองนะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับสาม ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลักสิบปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ สี่ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ ห้าฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมีสามข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ